สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับแพทนะครับ กับช่อง Pop Off Patriot ครับผม วันนี้นะฮะ เรามีของมาให้ Unbox กันจ้า ในนี้นะฮะ ก็คืออัลบั้มของน้องๆ Tomorrow by Together อัลบั้มใหม่นั่นเองนะฮะ Minisode ทู Thursday's Child นั่นเองนะฮะ แต่ว่าที่เราจะมา Unbox กันในวันนี้นะฮะ ก็จะเป็นเวอร์ชั่น Tear นะครับ มันก็คือเวอร์ชั่นที่เป็นแบบ Jewel Case หรือว่า Digipack อะไรแบบเนี้ยเนอะยังไม่ใช่เวอร์ชันที่เป็น Photobook พอดีว่าเราสั่งแยกออเดอร์กันมา เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบว่ามาไม่พร้อมกัน เพราะนั้นคลิปนี้เราก็เลยจะมา unbox Tear version ก่อนนะฮะ ซึ่งเราสั่งมาเป็นเซตครบ member ห้า คน ห้า อัลบั้มเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าข้างในเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง แล้วก็ main อย่างน้อง Soobin ของเราเนี่ยจะรักมากน้อยแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ให้ด้วยครับผม
โอเคครับทุกคนนี่ก็คือหน้าตาของอัลบั้มเวอร์ชัน Tear นะฮะ ของ Minisode ทู Thursday's Child นั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นซองๆแบบนี้นะ เกลียดมากเลยที่จะต้องมานั่งแกะซองๆแบบนี้คือแกะทีไรมัน มันออกมาเละเทะทุกทีเลยนะฮะ แต่ก็นะทำยังไงได้ แต่ก็สวยดีนะ เป็นแบบซองกระดาษกระดาษแบบนี้นะฮะ เหมือนเป็นกระดาษช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างนี้เลยอะเราสั่งเป็นเซตห้าเวอร์ชันมาใช่ปะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเวอร์ชันไหนแบบซองไหนเป็น member คนไหนนะฮะ ซึ่งเขาไม่ได้มีบอกอะไรเลยว่าเป็น member คนไหน เพราะฉะนั้นเราก็จะแกะแบบสุ่มๆเอาแล้วกัน คือมันจะมาแบบครบทั้งห้า member ถูกไหม <laughs> ไม่ใช่ว่าแกะออกมาแล้วแบบอ้าวซ้ำอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันทีละบั้มเลยดีกว่านะฮะมาเริ่มจากอันนี้ก่อนละกันเนาะ อันอื่นขอ move ไปไว้ข้างๆก่อน หน้าตาเป็นอย่างนี้นะทุกคน มีสติกเกอร์ตรงนี้ เราไม่แน่ใจว่าเราควรจะแกะอย่างไรดีนะฮะ ควรจะแกะสติกเกอร์หรือควรจะตัดไปเลย แต่ตรงเนี้ยแกะง่าย แต่ว่าพอมันติดสติกเกอร์เนี่ยสิ ทำยังไงดีอะทำยังไง <laughs> น่าจะต้องดึงมาจากข้างหลัง แล้วก็ถ้าเกิดไม่อยากให้มันเละก็ต้องแบบว่านี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เฮ้ยได้อยู่ ไม่เละไม่เละไม่เละ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นของผู้ใด ของใครเอ่ย ดูอย่างไร อุ๊ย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 นี่ไง เขาจะมีโปสเตอร์พับมาให้เราด้วยนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นใครอะยอนจุนปะ ดูจากความเสื้อกล้าม นั่นไงยอนจุนจริงๆด้วย ดูดีมาก ดูหน้ายอนจุนดิทุกคน หน้าโคตรดีอ่ะ นี่นะฮะ นี่ก็คือโปสเตอร์พับที่เราได้มากับอัลบั้มเนาะ ข้างหลังก็เรียบๆไม่มีอะไร อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มดูบั้มกันดีกว่า อ๋อ นี่ไงเขาเขียนอยู่ ทำไมเมื่อกี้เรามองไม่เห็นวะ อ๋อ เมื่อกี้คือโปสเตอร์มันทับอยู่เนาะ อันนี้ด้านหน้านะฮะ ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังเขียนว่ายอนจุน ข้างในน่าจะมีแค่การ์ดที่เป็นสุ่ม แต่ถ้าเป็น ถ้าเราจำไม่ผิดนะ มันจะมีโปสการ์ดกับ selfie card ใช่ไหม selfie card ที่เป็นสุ่มแต่โปสการ์ดอะเป็นตาม member คิดว่านะ โอเคเมื่อกี้เราเอาของออกจากตรงนี้แล้วนะฮะ เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าใน photobook หน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ข้างหน้าข้างหลัง โอเค มันดูเป็นแบบเหมือนเป็นโปสการ์ดที่แบบสามารถดึงออกมาได้เลยอะทุกคน โอ้ เนี่ยเราชอบแบบชอบหน้ายอนจุนตรงที่หน้าดูมีความแฟชั่นมากๆอะ โว้ว ตรงนี้โคตรดี ไม่มีอะไรมากเอาจริง มีไม่กี่หน้าเองอะอันนี้หลังข้างหลังก็จะเป็น lyrics หมดแล้วนะฮะ น้อยมากเลยมีกี่หน้านับสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ไม่นับเนาะ <laughs> ห้า หก มีประมาณหกรูปด้วยกันนะทุกคน ตรงนี้คือแบบเหมือนมันฉีกออกมาได้อะแอบจะต้องแบบเปิดระวังนิดนึง เมื่อกี้รู้สึกเหมือนแบบกำลังจะหลุดออกมานะฮะ เราขอแบบว่าวางดีๆแล้วกันนะ กลัวมันหลุดออกมาจากสมุดเหลือเกิน มาเรามาดูของ inclusion ที่อยู่ในบั้มนี้กันบ้างว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ อย่างแรกเอาสติกเกอร์ก่อนละกันเนาะ สติกเกอร์นะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นตาม member เนาะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ว่าเหมือน หัวใจเหรอ ดูไม่ออกอะทุกคน <laughs> แล้วก็มีการ์ด เอ่อ โค้ด something นะฮะ แล้วก็อีกอันนึงที่เราตอนแรกนึกว่าเป็นโปสการ์ด จริงๆ มันคือแบบว่าเป็นการ์ดที่ใหญ่กว่า selfie card ปกตินะฮะ ก็จะเป็นตาม member เป็นแบบนี้จ้ายอนจูนนะฮะ คือหน้าตาแบบ so high fashion นะทุกคน มาถึงสิ่งที่เรารอคอยนะฮะ ดูซิว่าจะได้ member คนไหนนะฮะ แล้วก็ main จะมาหาหรือเปล่า เรามีห้าบั้ม ขอเหอะ ขอสักบั้มหนึ่งให้มี Soobin หวังว่านะฮะ มาดูกัน สาม สอง หนึ่ง โอ้ยน้องไข่จ้า ให้น้องหนิงไข่นะฮะ เฮ้ยรูปนี้ดีมาก หน้าดีมาก แล้วข้างหลังนะฮะ โอเค โอเค ได้ ได้น้องไข่มาหนึ่งบั้มแล้ว หวังว่าจะไม่ได้ซ้ำเนาะ มีทั้งห้าบั้ม มีโอกาสสูงมากที่จะได้ซ้ำนะฮะ แต่ก็นะ หวังว่าจะได้ซ้ำน้อยที่สุดหรือว่าไม่ซ้ำเลย มาหาอันที่สองนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นใครมาลองแกะดูกัน ไม่ชอบเลยอ่ะที่มันเป็นซองแบบนี้อ่ะ มันแบบใจหายใจคว่ำเวลาแกะ โอเค มาบัมนี้ก็คือ คือ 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 น้องไคจ้า ชื่อนิ่งไคนะฮะ ดูโปสเตอร์กันก่อนเนาะ ชื่อ โอ้หน้าโคตรดีอ่ะ น้องนิ่งไคของเรา เป็นอีกคนที่หน้าโคตรแฟชั่นอ่ะ หน้าดีมากรูปนี้คือโคตรดี มามามา มาดูกัน เดี๋ยวเอา inclusion ออกไปจากในนี้ก่อนนะฮะ นี่ ซี ดี หน้าตาแบบนี้นะ ก็มาดูข้างในกัน ชื่อ หน้าโคตรดีเลยอะ ดูดี เครื่องหน้าโคตรดีอะ ตาสวยมากเลยเนาะ คือด้วยความที่น้องไคเนี่ยเป็นคนที่ขาวมากๆ พอผมสีดำ ผมสีเข้มเนี่ย ยิ่งขับผิวเข้าไปใหญ่เลยอะ หมดแหละ โอเค มีแค่นี้นะทุกคน คือด้วยความที่เป็นแบบจูเคส ก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะ แล้วก็มาดูการ์ด ดูสติกเกอร์ก่อนก็ได้อะสติกเกอร์นะฮะ ก็จะคล้ายๆยอนจุนเมื่อกี้ แล้วก็มีอีกอันนึงเป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็น การ์ดคอนเซปต์ รูปนี้นะฮะ รูปนี้คือตาสวยมากอะทุกคน มาแล้วก็มาถึง สิ่งที่เราต้องลุ้นกันแล้ว selfie card มาดูกัน สาม สอง หนึ่ง เอาใหม่ สาม สอง หนึ่ง โว้ น้องแทจ้า แทฮยอนนะฮะ หน้าดีมาก เอาจริง วงนี้คือ visual ขั้นสุดมากๆแต่ละคน คิ้วดีจังเลยอะ ผมก็ดี ผมแบบดูสุขภาพดีอะ <laughs> ได้สอง member แล้ว ยังไม่ซ้ำ เรามาลุ้นกันต่อว่าอัลบั้มต่อไปจะเป็นใคร อัลบั้มที่สามนะฮะ มาแกะดูกัน เพราะว่าอันนี้ไม่รอดว่ะ อันนี้แบบว่าเหนียวมาก โอ้ ได้ยินเสียงเลยทุกคน เสียงความหายนะ โอ้ no โอ้ no งานเละจ้า แต่ว่าข้างในนั้นคือ คือผู้ใด ใครอะ Soobin เป็นน้องซุปนะฮะ อันนี้มาดูโปสเตอร์กันก่อนเนาะ ว้าวน้องซุปของเรา คอนเซปต์นี้คือ ทุกคนหน้าดีมาก ชอบกล้องที่แบบ ถ่ายสวยมากเลยนะ แบบโฟกัสที่หน้าอย่างเดียวเลยอ่ะ ติดติดข้างหลัง อ้าวอ้าวอ้าวสวยแล้ว
Oh no!
ดูข้างในกันนะครับ เอา inclusion ออกเนาะ อ่ะ มาดู อันนี้กัน เชิบ นี่คือน้ำตาเหรอ น้ำตานองขนาดนี้ โธ่น้องซุป อันนี้คือรูปเดียวกับโปสเตอร์ปะวะ หรือไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ๊ะ ไม่ใช่ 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 คิดว่าไม่ใช่นะ ตรงนี้คิวมาก อันนี้ปะ รูปเดียวกับโปสเตอร์ปะ เอาจริงจำไม่ได้ เออ รูปนี้ รูปนี้ หมดแล้ว รูปน้อยไปไหนอะเวอร์ชันเนี้ย รูปโคตรน้อยอะทุกคน อ๋อ เพิ่งสังเกตว่า ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเหมือน thanks to แต่ว่าแยก member เอานะฮะ แล้วก็ inclusion มีสติกเกอร์อันนี้นะฮะ แล้วก็ หาแป๊บ คลำแป๊บอยู่ไหนเอ่ย อ่า เป็น Soobin อย่างนี้นะครับผม แล้วก็การ์ดอันใหญ่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้
Wow!
งดงามนะครับ โอเค มาลุ้นกัน จะได้ซ้ำไหมอะทุกคน กลัวมากเลยอะ เปอร์เซ็นต์ซ้ำมันสูงมากอะ มาดูกันนะฮะ มา สาม สอง หนึ่ง โอ้ ซ้ำจริงๆด้วย คือหนิงใครมาหาอีกแล้วครับ อือฮึ แสดงว่าเราจะได้การ์ดไม่ครบ member แล้วล่ะทุกคน เสียใจเล็กน้อย เสียใจมากด้วยจริงๆแล้ว ต่อกันที่อันที่สี่นะครับ จะเป็นใครอันนี้ โอ้ แกะโคตรเหนียวอ่ะ แกะโคตรเหนียวแปลว่าอะไรวะ แกะโคตรยากมันเหนียว โอเค อันนี้เป็นอัลบั้มของ แทฮยอน ชึบ มาดูโปสเตอร์ ว้าว แทฮยอนหน้าดีมาก รูปนี้โคตรดี เฮ้ย เขาชอบรูปนี้อ่ะ เอ๊ะ เราลืมสังเกตอ่ะทุกคนว่าซีดีมันหน้าตาเหมือนกันป่ะแต่ละอัลบั้ม ไม่เหมือน โอ้ย ซีดีเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เอ้ย เพิ่งสังเกต สีฟ้าสวยนะ มาดู photobook กันนะฮะ อ๋อ เออ ทำไมเราเพิ่งสังเกตวะ มัวแต่พะวงเกี่ยวกับ หน้าตาและการ์ดนะฮะ โว้ว คือตอนแรกอะไม่ได้สังเกตว่าเป็นน้ำตาเลย จนมาเป็นของน้องซุปเมื่อกี้ถึงสังเกตว่าเป็นน้ำตาไหลออกมานองที่พื้น นี่ทำไมเวอร์ชั่นนี้แทฮยอนหน้าดีมากอะ คอนเซปต์นี้เราขอให้แทฮยอนชนะเลิศ หน้าโคตรดี อันนี้ก็คือเหมือนในโปสเตอร์เมื่อกี้ อุ้ย มันไม่ถูกใจเลยอะทุกคน รูปโคตรน้อยอะ เนี่ย แล้วก็ไปที่ thanks to แทฮยอน หมดแล้ว ถึงเวลาลุ้นการ์ดแล้วจ้ะ อันดูสติกเกอร์ก่อนนี้นะฮะ เทฮยอนนะครับ แล้วก็คลำหาสติกเกอร์แป๊บ ก็คือ อ่ะ อันจิ๋วเป็นอย่างนี้หน้าตา แล้วก็มาที่การ์ดใหญ่ การ์ดใหญ่ก็จะเป็นชึบ อันนี้นะฮะ คอนเซปต์เนี้ยภาพสวยมากอะเราชอบการที่เขาโฟกัสที่หน้าที่ตาอะไรเงี้ย ได้เวลาดูการ์ดสุ่มกันแล้วว่าเราจะได้ใครมาดูกัน สาม สอง หนึ่ง น้องซุปก็มาหาแล้วครับ เมนมาหาแล้วจ้า ดีใจมากอะ แง่ขอบพระคุณที่มาหากันนะจ๊ะ มาเราเหลืออีกหนึ่งอัลบั้มนะฮะ ก็คือจะต้องเป็นบอมกิวแน่ๆ อัลบั้มเวอร์ชันนี้มันไม่มีอะไรมากนะ ก็เลยไปอย่างรวดเร็วมากๆ ไม่ค่อยมีรูปเท่าไหร่ อ่ะ บั้มสุดท้ายกันละครับผม ตอนเนี้ย อุ๊ย my god จะบอกว่าตอนนี้มือเหนียวมากเลยเพราะไอ้กาวตรงเนี้ย มันโคตรเหนียวเลยทุกคน เนี่ย เห็นได้ถึงความเหนียวของกาว โอ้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 ของสุ่มจะหลุดออกมาแล้ว อย่างน้อยเมื่อกี้มันหลุดออกมาแบบความความเอาไว้นะ ก็ยังดี นี่อันนี้เป็นบอมกิวนะครับ เป็นสีแดง ก็มาดูอันนี้กันโปสเตอร์ บอกแล้วว่าอัลบั้มเนี้ยนะ เป็น era ของบอมกิว คือหน้าโคตรดีอะ ทั้งใน MV ทั้งรูปคอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ย บอมกิวคือแบบ ทำไมหน้าดีได้ขนาดนี้วะ แล้วดูโตมากอะ ดูโตขึ้นไปอีกอะ มาดูอันนี้ก่อน อ๋อ น้องบอมกิวเป็นสีชมพู เป็นอันนี้นะฮะ ซีดี สีชมพู นี่ มือเหนียวมากเลยทุกคน โว้ว โว้ว ผมสีสวยมาก ผมสีเดียวกับน้ำตาเลยอะทุกคน รูปนี้แอบหน้าเหมือน Soobin ผสมน้องไข่เลยอะ ชอบอารมณ์ในสายตาน้องจังเลยอะ โว้ ดีมาก โคตรชอบสีผมอะ สีผมโคตรดี หมดเร็วเหลือเกิน หวังว่าอัลบั้มอีกเวอร์ชันหนึ่งนะฮะ มันจะแบบ ได้เห็นรูปเยอะกว่านี้เนาะ โอเค มาดูของ inclusion ในบั้มนะฮะ เริ่มจากสติกเกอร์ก่อนนะฮะ อันแรกจะเป็นอันนี้ ลอมจูสีแดง แล้วก็จะต้องมีสติกเกอร์อันเล็กด้วย ซึ่งก็คืออันนี้จ้าเป็นไฟเนาะ ใช่ปะเป็นไฟเนาะ แล้วก็ การ์ดใบใหญ่ ชึบ นี่ โอเค มาลุ้นกันว่า <laughs> การ์ด สุ่ม selfie card เนี่ย เราจะได้ซ้ำหรือไม่ซ้ำนะฮะ มาลุ้นกัน สาม สอง หนึ่ง นั่นไง ได้ซ้ำอีกแล้วจ้า อย่างน้อยก็มีน้อง Soobin ที่ไม่ซ้ำหนึ่งใบนะครับ โอเค อดได้น้องบอม แล้วก็อดได้ ยอนจุนนะครับ ก็ไม่เป็นไร อยากได้ครบ member อะทุกคน โอเคครับทุกคน นี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะฮะ ห้า อัลบั้ม ห้า member ของเวอร์ชัน Tear นั่นเองนะฮะ เป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะแลกการ์ดกับเราก็ มาพิมพ์ในคอมเมนต์ได้นะฮะ โอกาสที่จะไม่ซ้ำมันค่อนข้างยากเนอะเพราะว่าเราซื้อ ห้า เวอร์ชัน ห้า อัลบั้ม แล้วก็มันก็มีการ์ดแค่ ห้า แบบนะ ก็ไม่เป็นไรครับทุกคน หวังว่าเวอร์ชั่นที่ยังมาไม่ถึงเราเนี่ย เราจะได้การ์ดแบบไม่ซ้ำแล้วก็มีน้อง Soobin มาหานะฮะ ถ้าเกิดยังไงก็รอกันต่อไปนะฮะ ถ้าเกิดว่าอัลบั้มที่เหลือมาถึงเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะกลับมา unbox ให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ที่มานั่งดู unboxing ด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ให้ด้วย แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่เร็วๆนี้ มีอะไรอย่าลืมมาคุยกันได้ในคอมเมนต์นะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนละครับ บ๊ายบาย